สองสิ่งที่คุณทำแล้วคนจะจดจำคุณไปตลอดชีวิตค่ะสองสิ่งนี้คืออะไรวันนี้ครูซันไรส์ตั้งใจมาบอกคุณค่ะสองสิ่งที่คุณควรทำแล้วคนจะจดจำคุณนะคะคือการให้ค่ะให้อะไรรู้ไหมคะให้การช่วยเหลือค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีการให้การช่วยเหลือใครก็ตามด้วยใจจริงนะย้ำนะคะด้วยใจจริงคนคนนั้นจะจดจำคุณแบบไม่รู้ลืมค่ะเขาจะนึกถึงบุญคุณคุณเสมอแม้คุณไม่ได้คิดว่าฉันทำเพื่อจะให้เขาจดจำเป็นบุญคุณฉันทำฉันไม่ได้คาดหวังว่าผลตอบแทนจะเป็นอย่างไรแต่ฉันตั้งใจที่จะช่วยจะให้การช่วยเหลือใครบางคนจริงๆยกตัวอย่างเช่นบางครั้งเนี่ยเราทำอีกธุรกิจหนึ่งเพื่อนเราทำอีกธุรกิจหนึ่งแต่เพื่อนเรากำลังแย่มากในขณะที่ธุรกิจเรากำลังดีเราอาจจะมองหาโอกาสว่าเอ๊ะเราสามารถช่วยเพื่อนเราตรงนี้ได้อย่างไรบ้างนะเมื่อเพื่อนคนนี้ถูกรับการแก้ไขเขาจะจดจำเราเลยค่ะในขณะที่เขากำลังหิวเราเอาข้าวไปให้เขากินเขาจะจำบุญคุณเรานะคะดังนั้นการให้เนี่ยสร้างการจดจำที่ดีที่สุดเลยนะคะอย่าลืมนะคะเราสามารถให้สิ่งดีๆกับผู้คนได้ไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้มข้อคิดดีๆกำลังใจพลังใจค่ะสิ่งที่สองค่ะถ้าคุณทำแบบนี้คนจะจดจำคุณอย่างมากๆเลยคือการพูดถึงคนอื่นในแง่ ที่ดีที่สุดนะอย่าไปพูดถึงคนอื่นในแง่ลบคนก็จดจำคุณนะคะถ้าเกิดคุณพูดกับคนอื่นในแง่ที่มันไม่ดีเช่นนินทาคนอื่นว่าร้ายใส่สีคนอาจจะรู้สึกสนุกกับคุณนะแต่จริงๆแล้วเขาอาจจะวงเล็บไว้ว่าคนนี้ไม่น่าคบหรือเปล่าถ้าเกิดคุณอยากจะมีเพื่อนที่ดีนะครูบอกเลยค่ะยิ่งคุณพูดถึงใครในแง่ที่ดีนะคุณจะได้รับการจดจำจากคนคนหนึ่งว่าคนนี้น่าคบคุณจะอยู่ในรายชื่อเพื่อนน่าคบเพื่อนที่เป็นกัลยาณมิตรครูรู้จักคนคนหนึ่งนะคะเขาไม่เคยนินทาคนอื่นเลยค่ะครูไม่เคยเห็นเขานินทาใครนะเขาอยู่ในโลกของเขาตลอดเลยนะคะแล้วเขาก็มีความสุขมีความสุขค่ะแล้วไอ้ความสุขของเขามันทำให้คนจดจำเขาแล้วรู้ว่าคนคนนี้เขาไม่เคยว่าว่าลบอ่ะไม่เคยพูดลบกับใครมันกลายเป็นคนอื่นมาปกป้องเขาเห็นไหมคะคุณสร้างการจดจำกับคนอื่นโดยที่คุณไม่รู้ตัวดังนั้นเวลาจะพูดถึงใครพูดแง่ดีเขาไว้นะคะพูดถึงข้อดีของเขาไว้อย่าไปพูดถึงใครไม่ดีรวมถึงคู่ค้าคู่แข่งของเราต่อให้เขาทำดีหรือไม่ดีเราไม่ควรพูดนะคะเราพูดข้อดีของเราเราพูดถึงคนอื่นในแง่ที่ดีเราเองก็จะได้รับการปกป้องคุ้มครองนะและสร้างการจดจำที่ตราตรึงใจให้กับผู้คนที่พบเห็นเรามากยิ่งขึ้นค่ะครูซันไรส์นะคะทำคอร์สโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งเวอร์ชันที่ดีที่สุดไว้ถ้าคุณต้องการเพิ่มพลังนะถ้าคุณต้องการสร้างการจดจำในตัวเองด้านดีแล้วแล้วก็ครูบอกเลยค่ะพลังตรงนี้สำคัญมากคุณสามารถขอคอร์สฟรีได้ที่แอดครูซันไรส์ตรงนี้นะคะเป็นกำลังใจให้กับคุณได้เดินไปสู่เส้นทางฝันของคุณสวัสดีค่ะ